สอนตัวมาโครลดแรงดีด อันนี้นำไปปรับใช้กับทุกเกมเลยนะ ที่ต้องการลดแรงดีด แอดมินจะยกตัวอย่างเกม PUBG นะ เวลาตั้ง อันดับแรกให้เราเข้ามาที่แอป gg mouse pro แล้วมาที่ด้านล่างของตัวแอปตัวนี้นะ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ ถ้าเราจะตั้งมาโครได้ เราต้องสมัครเป็น VIP แอปเท่านั้นถึงจะตั้งได้นะ ถ้าไม่จ่ายตังก็คือไม่สมัครก็คือมันจะตั้งไม่ได้ ก็ตั้งปุ่มเล่นได้ปกติได้ แต่ตั้งมาโครตัวนี้ไม่ได้ ถ้าเรายังไม่มีสมาชิกให้เรากดสมัครสมาชิกตอนนี้มันจะมีให้เราลงทะเบียน เราก็กดกรอกอีเมล แล้วก็ใส่รหัสผ่านไปนะ จากนั้นเมื่อเราได้ตัวอีเมลเสร็จให้เรากดเข้าสู่ระบบ แล้วก็นำมากรอกนะ แล้วกดเข้าสู่ระบบมาแบบนี้ มันจะขึ้นให้เราเลือกว่าเราต้องการที่จะเป็น VIP แบบไหนนะตัวนี้ก็จะเป็นแบบรายเดือนนะ 1 เดือนก็จะอยู่ที่ 40 บาท กดอัปเกรดไปจะมีให้จ่ายตังค์นะ แล้วก็มีตัวนี้ก็จะเป็นรายปี อันนี้จะเป็น 3 เดือนนะ ให้เราเลือกเอาแล้วแต่เราเลย พอเราเป็นสมาชิก VIP เสร็จให้เรามาที่นี่ แล้วกดไปที่ตัว PUBG เสร็จเราจะเข้ามาที่ตัวนี้นะ เดี๋ยวจะสมมุติในเกมนี้ ใครใช้เกมอื่นก็นำไปปรับใช้กันได้นะ อันดับแรกให้ทุกคนดูตรงนี้ เมื่อเราเป็น VIP มันจะมีค่าตัวนี้ขึ้นมา ถ้าเราไม่เป็น VIP มันจะไม่มีนะ ตัวธรรมดา ตัวฟรีนะ และทีนี้ให้เราดูค่าตัวนี้ไว้นะ แล้วกดไปที่ตัวการตั้งค่า แล้วไปที่การตั้งค่าการควบคุมการถอยหลังกลับนะ เราจะเจอตัวนี้ยืน คุกเข่า นอน แล้วก็สล็อต 1 2 3 4 5 เราจะใช้แค่สล็อต 0 กับสล็อต 1 นะทุกคน สล็อต 0 กับสล็อต 1 มันจะแบ่งออกเป็นสล็อต 0 มันจะเป็นยืนคุกเข่านอนหงาย แล้วก็สล็อต 1 มันก็จะเป็นยืนคุกเข่านอนหงายนะ อ่ะทีนี้ให้เรามาตั้งยืนเราไม่ต้องตั้งนะ เรากดธรรมดาเลย ทีนี้เรามาตั้งตัวคุกเข่ากดแก้ไข แล้วกดตัวไหนก็ได้ที่เราตั้งเป็นปุ่มคุกเข่าไว้ในเกม ก็มีจะตั้งเป็นตัว C นะ ส่วนตัวนอนหงายของแอดมินใช้เป็นตัว F ถ้าของใครเป็นตัว Z ก็กดตัว Z นะ และทีนี้มาที่นี่นะ มาสล็อต 0 กับสล็อต 1 เราจะใช้เมื่อเรา scope เท่านั้นนะ เวลาลดแรงดีด ตัวสล็อต 0 เราจะกดแก้ไขแล้วกดตัวไหนก็ได้ที่เราต้องการนะของแอดมินจะกดเป็นตัว R นะ อันนี้เป็นคลิกขวา ส่วนสล็อต 0 จะเป็น reload นะ ให้กลับเป็นเซตทีนี้ เมื่อเราได้เสร็จ ทีนี้เราให้เราสังเกตดูนะ กดไป ทีนี้ให้ดูตรงช่องนี้นะ ตรงช่องนี้ สล็อต 0 นะ สล็อต 0 จะมียืน แล้วทีนี้เรากดตัว C มันจะเป็นคุกเข่า ทีนี้เรากดตัว F มันจะเป็นนอนหงาย ก็คือตอนนี้มันคือยืนคุกเข่านอนหงายเป็นศูนย์ทั้งหมดใช่ไหม อันนี้ของแอดมินจะใช้เมื่อเรา scope ก็คือใช้ลดแรงดีดก็คือยืนของแอดมินจะตั้งไป 132 นะ และทีนี้เราคุกเข่าลงสล็อต 0 ตัวนี้ตรงคุกเข่าของแอดมินจะใช้เป็น 100 ตั้งไปเป็น 100 นะ ทีนี้นอนหงายนะก็กดหมอบลงไปนอนหงายสล็อต0ของแอดมินจะใช้เป็น70ปึ๊บ โอเคทีนี้ลุกขึ้น เนี่ยยืน คุกเข่า นอนหงาย ยืนขึ้นมานะทีนี้เรากดมา เรากดออกก่อนนะตัวเมาส์แล้วกด scope กด scope นะแล้วกด reload ทีนี้กด reload กด scope แล้วกด reload เนี่ยถ้ากด re ปุ๊บมันจะเป็นเข้าสู่เป็น สภาวะที่เป็น ตัวนี้นะไม่ต้องกด scope นะให้ดูกด reload เลยกดตัว re นะมันจะกลายเป็นสล็อต0แล้วนะเมื่อกี้เป็นจะกลายเป็นสล็อต1นะเมื่อกี้เป็นสล็อต0ทีนี้สล็อต1มันจะแยกออกเป็นยืน คุกเข่าหมอบเหมือนกันนะ ทั้งยืนทั้ง นั่งทั้งหมอบแบบนี้ให้เราตั้งเป็น0ทั้งหมดเลยอันนี้สล็อต0ไม่ต้องไปปรับนะเราจะปรับแค่สล็อต1ไม่ต้องไปปรับมันเราปรับแค่สล็อต0ทีนี้ใช้ยังไงนะทีนี้ เราจะใช้ scope ใช่ไหมเรากด scope ปั๊บมันเนี่ยเรากดคลิกขวาปุ๊บมันจะเป็นสล็อต0ให้เราทันทีเรากด reload ปั๊บมันจะกลายเป็นสล็อต0นะ ทีนี้เรากด scope ใหม่ทีนี้เราใช้ตัวนี้กดลงไปแล้วก็กด นี่ ประมาณนี้คุกเข่านี้คุกเข่านะก็จะเป็นประมาณนี้ นอนหงายทีนี้นอนลงไปนะแล้วก็กด รีปั๊บมันจะกลับนะ แล้วกดขึ้นมาทีนี้ เห็นไหมถ้าสมมติว่าเราจะยิงปกติอย่างเงี้ยให้เรากดตัว reload ตัว reload ปุ๊บ มันจะเป็นศูนย์เวลาเรายิงมันจะไม่ลากลงเห็นไหมมันจะไม่ลากลงนะแต่ถ้าเรากด scope แบบนี้แล้วกดยิงแบบนี้เราต้องการลดแรงดีดแต่ถ้าเราไม่กด reload นะถ้าเรา scope เสร็จแล้วเราไม่กด reload เนี่ยถ้าเรายิงอันเนี้ยมันจะลากลงนะเห็นไหม ถ้ามันเป็นสล็อตศูนย์จะลากลงให้เรากด re แค่นั้นเวลาเรายิงแบบนี้มันจะไม่ขึ้นมันจะไม่ ลากลง เนี่ยเวลาเรา scope ปุ๊บมันจะเข้าอัตโนมัติเลยเพราะว่าเราตั้งค่าไว้แล้ว กด re ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าเวลาเรา ต้องการแค่ให้มัน on ตอนที่เรา scope เท่านั้นเวลาเรากด re กระสุนปุ๊บแบบนี้เนี่ยเวลาเรายิงปกติแบบนี้มันจะได้ไม่ลากลงด้วยนะ แล้วทีนี้ในเรื่องของความไวในเกมนะอันนี้เราจะต้องตั้งให้มันสัมพันธ์สมมติว่าแอดมินจะใช้ตั้งเป็นตัวนี้นะตัวปืน M4 กับตัว AK นะทีนี้ AK AK เราไม่เลือก scope นะ เราตั้งเราไล่ไปเลย scope 6 4 2 3 3 2 1นะ ทีนี้ scope 6 scope 6ไม่ต้องปรับที่ตัวความไวนะ เราจะปรับ scope ทุกตัวยกเว้น scope 6นะ scope 6คือมันตรงแล้ว เห็นไหม ทีนี้เราเปลี่ยนเป็น scope ใหม่เป็นคูณ4บ้าง เนี่ยคูณ4นะ อันนี้ของแอดมินตั้งค่าความไวแล้วไว้แล้วนะ แต่ถ้าใครที่ อยากไปตั้งเองก็ได้นะ ให้มันสัมพันธ์กับค่าตรงนี้ด้วย เนี่ย เวลาปรับนะ ให้เรามาที่นี่แล้วก็มาที่ ADS แบบนี้ถ้าเราจะปรับ scope คูณ4เท่าใครมันไม่ตรงกับตัวค่าตัวนี้นะ ก็สมมุติว่าเราตั้งสูงเนาะตัวนี้นี่ มันจะเป็นยังไงเนี่ย มันจะลากลงเยอะนะ เห็นไหม ก็ให้เรามาปรับ scope อันนี้ให้มันนิ่งๆก็จะประมาณ 43อ่ะ เนี่ย หรือมันยังลากลงอยู่ก็ให้เรามาปรับลงไปอีก ประมาณนี้ 37อันนี้มันจะพอดีแล้วนะ ทีนี้ถ้าเราจะตั้ง scope อื่นแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ไล่ไปทีละปืนเลย แต่ถ้าใครไม่อยากตั้งนะ ของแอดมินเซตไว้แล้ว เฉพาะปืนที่แอดมินเล่นเท่านั้นนะ ที่เซตไว้ก็สามารถเอาโค้ดความไวไป ใส่ได้เลย เดี๋ยวแอดมินจะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะ นี่ ก็เอาโค้ดตัวนี้ไปกรอกได้เลย เวลาวิธีการกรอกโค้ดเนาะ ให้ทุกคนกดไปที่นี่ แล้วก็กดไอตัวคัดลอก โค้ดที่แอดมินให้เข้าไปมันจะเป็นความไวของแอดมิน แล้วก็ไปตั้งตาม ค่าที่แอดมินพาตั้งได้เลย